10 เรื่องมหัศจรรย์ที่คุณจะพบในเกม MLBB หรือ Mobile Legends Bang Bang ของเรานั่นเองนะครับ จะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมกันเนี่ย ก็ผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมไว้นิดนึงนะครับ สปอนเซอร์ของผมเนี่ย ก็คือ Richman Shop นะครับ ก็เติมถูกเติมไวผ่อนได้แล้วก็มีเงินคืนนะ ฝากนิดนึงนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผมไว้หน่อยนะคนดู Richman Shop No. 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้ มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และใหม่ช่องทางการชำระ Spaylater ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับข้อที่1นะครับก็คือการกดโซโล่ที่ปวดกบาลจนท้อนะครับในเกม MOBA เนี่ยหลายๆเกมที่ คนดูเคยเล่นมาจะแตกต่างจากเกมนี้นิดนึงนะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่หลายๆชาติมารวมกันแล้วก็หลากหลายประเภทมากๆเลยนะครับทำให้การกดโซโล่ของเราไปเนี่ยจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้ครับคือเล่นรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งเลือกตามใจบ้างหรือเล่นฮีโร่ทับตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันการกดโซโล่มันเป็นการคือเหมือนท้าทายตัวเองนิดนึงกับเกมนี้นะครับถ้าเรากดโซโล่เกมเนี้ยก็เหมือนกับว่าเราท้าทายเกมนะครับว่าเราแข็งแกร่งนั่นเองนะแต่ถ้าคนดูย้อนไปดูคลิปที่ผมทำไกด์ไว้สำหรับการโซโล่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับถ้าคุณดูย้อนไปดูคลิปนั้นเนี่ยก็อาจจะมีภูมิในการรับมือกับการกด solo rank ได้ดีนะก็ขอแนะนำให้ไปดูคลิปนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็จะเหนื่อยมากๆในการกดโซโล่ในเกม Mobile Legends นั่นเองนะครับเป็นเกมที่กดโซโล่แล้วปวดกระบาลมากๆเกมหนึ่งเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับข้อที่2นะครับคำศัพท์ย่อสุดแปลกประหลาดนะครับมี KMKL บ้าง มี SP บ้างมี MMSP บ้างหรือมี LEE บ้างทั้งหมดทั้งมวลนี้คือคำด่านะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นมือใหม่ที่มาเล่นเกมนี้แล้วเจอคำศัพท์ย่อพวกนี้ก็อาจจะงงใช่ไหมว่ามันคืออะไรนะเขาพิมพ์อะไรมานะอาจจะงงนะครับ KMKL มันคือการ X จุดๆๆแล้วก็แม่นะครับส่วน SP เนี่ยก็จุดๆๆก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะส่วนMMSP นี่ก็คือ X จุดๆๆแล้วก็ นั่นแหละครับผู้หญิง <laughs> มันก็คือเรื่องของการด่าทั้งหมดนะผมพูดเจาะจงไม่ได้นะครับก็เอาคร่าวๆว่าจุดๆๆๆนั่นแหละแต่ว่ามันคือเรื่องของการด่าส่วน LEE เนี่ยตรงๆเลยครับว่าเขาให้กล้วยนะครับก็คือเขาเชิญไปกินกล้วยนั่นเองนะ ก็คือง่ายๆครับเขาบอกว่ากล้วยนั่นแหละฮะส่วนคำอื่นๆนอกเหนือจากนี้จะมีให้เห็นน้อยนะครับอย่างคำว่า HP HP นี่แปลว่า Hyper นะครับ Hyper หมายถึงตำแหน่ง Jungle นะ ส่วน RP RP คือคำว่า Report นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นศัพท์ mobile อยู่แล้วนะ แล้วก็จะมี GG Easy GGWP ที่มันเป็นศัพท์ของเกม mobile อยู่แล้ว แต่ว่าที่ผมยกมาให้เนี่ย มันจะเป็น KMKL SP MMSP ซึ่งมันเป็นคำศัพท์ย่อที่เป็นคำด่าทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราพิมพ์เนี่ย ตัวเกมจะแบนด้วยนะคนดูก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะว่า เฮ้ยเขาพิมพ์มาแบบนี้เขาหมายถึงอะไร เขากำลังจะสื่ออะไรเป็นคำศัพท์ย่องงจังเลย เขากำลังด่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับข้อที่ 2 ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข้อที่ 3 นะครับ ก็คือความนานาชาติที่ทำให้สื่อสารกันยากนะครับ ก็คือข้อนี้เนี่ยคือเกมเนี่ยมันเป็นเกมระดับโลกนะคนดูก็คือเป็นระดับสากลนะครับ เป็นเกมที่หลาย ๆ ชาติมาเล่นกัน แล้วก็ในละแวกเอเชียเราเองเนี่ยก็มีหลายชาติมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่า กัมพูชา ลาว เวียดนาม ในละแวกบ้านเรานี่คือหลายชาติมากๆทำให้ตอนเรากดไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วบางทีเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเราอาจจะไม่ได้เป็นแค่คนไทยอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีชาติอื่น ๆ อยู่ในทีมด้วยทำให้มันยากต่อการสื่อสารเวลาเล่นนะครับ ก็คือเล่น ๆ ไปเนี่ยอาจจะสื่อสารกันลำบากนิดนึง เราจะพิมพ์บอกอะไรหรือแก้เกมยังไง มันก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะแต่ว่านั่นแหละฮะก็คือ ต้องรับผลครับ ทางที่ดีเนี่ยผมว่าหาเพื่อนคนไทยกด 5 น่าจะดีกว่าเนาะสำหรับข้อนี้ถ้าจะแก้ไขนะครับ เพราะว่าตัวเกมเองเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ในแต่ละประเทศด้วยนะครับ อย่างไทยเราก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ของไทยเองนะ ซึ่งถ้าเราเจอเมียนมาเนี่ยก็จะเป็นเมียนมาที่เขาเข้ามาทำงานอยู่ในไทยเนาะ มันไม่ใช่เมียนมาที่มาจากฝั่งประเทศพม่าโดยตรงนะครับ เพราะว่าพม่าเองก็มีเซิร์ฟแยกของตัวเองนะครับ อย่างลาวก็มีเซิร์ฟแยกครับ เวียดนามก็มีเซิร์ฟแยก กัมพูชาเองก็มีเซิร์ฟแยกเป็นของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่เราจะเจอกันเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในเซิร์ฟไทย เราก็น่าจะอยู่ในไทยเรานี่เองนะครับ ก็มันก็ยากแหละครับต่อการสื่อสาร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือวิธีแก้ก็เราอาจจะต้องหาเพื่อนเล่นเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข้อนี้ ก็สำหรับข้อที่ 4 นะครับ ก็คือเกมจบคนไม่จบนะ อาจจะมีท้า 1-1 หลังเกม หรือมีการทักมาเยาะเย้ย มีการทักมาด่ามา toxic ใส่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของหลาย ๆ เกมอยู่แล้วนะ เรื่องของการ toxic หรือดราม่าหรือนักเลงคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งก็คือหลังจบเกมไปถ้าไม่พอใจเนี่ยมันจะมีการทักมาขอ 1-1 ครับ อาจจะสร้างห้องแล้วชวนเรามา แล้วก็ให้เราเข้าไปในห้องเพื่อที่จะไป 1-1 กับเขานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันก็ไม่เข้าใจนะ แต่เกมนี้มันเป็นแบบนั้นครับ ถ้าไม่พอใจจบเกมมาแพ้หัวร้อนไม่โอเค ก็จะ ทักมาบอกเราว่า 1-1 ไหม1-1 กับเราไหมจะส่วนฮีโร่ส่วนใหญ่ที่จะขอมาจะเป็นชูบ้าง อากัสบ้างอะไรบ้างนั่นแหละครับ ชอบทักมานะก็คือเกมจบคนไม่จบนะกลายเป็นนักเลงคีย์บอร์ด toxic ไปในตัวนะครับเล่นเกมพอนะครับอย่าให้เกมเล่นเรานะอาการมันหนักเกินไปนะบางครั้งก็จะกลายเป็นเกมเล่นเราที่เราไม่ใช่เล่นเกมนะครับก็สำหรับข้อที่4ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับข้อที่5นะครับก็คือการยืนพิมพ์ทั้งเกมนะฮะไม่สนใจเกมนะสะกิดนิดสะกิดหน่อยไม่ได้นะครับยืนพิมพ์ยืนเถียงกันไปเถียงกันมามันทำให้การเล่นของ เราเนี่ยเสียสมาธิไปด้วยนะครับคือการยืนพิมพ์กันไปพิมพ์กันมาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันไม่ได้จะทำให้เกมดีขึ้นนะครับคนดูมันไม่ได้จะทำให้เกมนั้นเราชนะได้นะครับสิ่งเดียวเลยนะที่จะทำให้เราชนะได้คือการโฟกัสเกมนะครับซึ่งผมเจอบ่อยมากๆนะคือไม่พอใจนิดไม่พอใจไหนก็จะพิมพ์ยืนพิมพ์ไม่สนใจเกมไม่อะไรกับเกมแล้วมันทำให้แพ้ครับมันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยนะรูปเกมไม่ได้ดีขึ้นรูปเกมจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีสติแล้วโฟกัสอยู่กับเกมนะครับแล้วก็แก้เกมนะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณชนะได้นะครับแต่การพิมพ์กันไปพิมพ์กันมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะทำให้เกม เปลี่ยนได้รูปเกมมันไม่ได้จะเปลี่ยนได้ด้วยสิ่งนี้นะครับยืนบางทีไปยืน อยู่ในพุ่มหนึ่งแล้วก็ยืนพิมพ์แล้วก็โดนเขาคิวตายไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันทำไปทำไมไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกัน <laughs> มันไม่ได้ทำให้ชนะนะครับคนดูสำหรับข้อนี้นี่ผมตัวผมเองเจอบ่อยนะครับไม่รู้ว่าทำไปทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะอัดอั้นนะครับเพราะตัวเองเจอมาด้วยนะ ผมเจอมาทุกข้อครับ <laughs> สำหรับข้อที่6นะครับก็คือการเลือกตัวอินดี้นะไม่ได้สนใจทีมนะครับว่าทีมต้องการฮีโร่แบบไหนก็คือ ก็กูอยากเล่นนะครับแล้วได้ตำแหน่งไหนก็ไม่สนใจด้วยนะครับเลือกตัวทับตำแหน่งไปเลยเช่นเกมนั้นเลือกมา2ตำแหน่งเรากดเลือกมา2ตำแหน่งเรากดป่ากับยิงแล้วเราได้ยิงสรุปเข้าเกมไปคนที่ไม่ได้ตำแหน่งยิงก็เลือกยิงมาทับกับเราแล้วเลือกตัวยิงที่มันไม่สามารถเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้หรือต้องประคองเยอะมากๆในต้นเกมมาเล่นทำให้เกมนั้นเราเล่นไม่ได้มีเยอะมากครับมีให้เห็นเยอะมากสำหรับข้อนี้ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยหรือบางครั้งเราต้องการตัวแทงที่มันเป็นตัวที่สามารถมาเปิดพุ่มได้เช็คพุ่มได้เขาก็จะเอาอะไรแปลกๆที่มันแบบ ไม่น่าจะเล่นได้มาเล่นแล้วทำให้เกมนั้นคือเล่นลำบากไปเลยมันคือการทรมานตัวเองนะเขาเรียกว่ามันคือการทรมานตัวเองก็คือหาเรื่องให้ตัวเองเฉยๆไม่รู้จะติดอินดี้ไปเพื่ออะไรถ้าอยากจะชนะจริงๆอ่ะผมว่าตัวเลือกตัวคือไม่ต้อง meta ขนาดนั้นก็ได้นะแค่อยู่ใน tier แบบที่มันสามารถเล่นได้จริงๆแล้วเป็นฮีโร่ที่เล่นได้จริงๆหรือได้ตำแหน่งไหนก็ควรเล่นตำแหน่งนั้นครับไม่ใช่มาเลือกทับตำแหน่งใครที่เลือกทับตำแหน่งเนี่ยสามารถกด report ได้นะคนดูก็กด report ไปได้เลยนะครับ กด report ได้แล้วมันได้ผลด้วยนะ สามารถช่วยได้ครับข้อนี้นี่ก็จะเจอบ่อยมากๆนะ สำหรับข้อที่ 7 นะครับ ได้เลนกลางนะ แต่ใจอยากเล่นนักยิงซะเหลือเกินนะ อาจจะกดยิงกับเลนกลางไว้ แต่สรุปสุดท้ายเกมนั้นสุ่มมาตัวเองต้องไปเลนกลาง แต่ไม่สนใจฮะ จะเอายิงไปกลาง สรุปหยิบนักยิงมาเป็นนักยิง 2 มีเลนทองเป็นนักยิง 1 แล้วก็มีเลนกลางเป็นนักยิง 1 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่เจอได้บ่อยมากๆนะครับ แล้วเจอได้เยอะมากๆด้วย ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน คือ ทำไมอ่ะมันจะตายเลยเหรอครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เล่นนักยิงที่เราอยากเล่น หรือบางคนแบบโฟกัสเก็บแต้มเก็บอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ชนะ มันทำให้เกมนั้นเละครับ เกมนั้นอาจจะขาด mage ไปเลย หรือเกมนั้นอาจจะขาดตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่ต้องเติมเข้ามาไปเลย อย่างเช่น อยากได้ EXP แต่กลายเป็นว่าเลน EXP ที่เป็นควรเป็นนักสู้ fighter หนาๆมายืนค้ำ หรือเล่นในทีม fight เต่า fight Lord ให้เพื่อนอ่ะ กลายเป็นนักยิงสองข้างเลยทั้งเลนบนแล้วก็เลนล่าง ทำให้ทีนี้เวลาถ้าเจอป่า assassin ที่เป็นนักฆ่า ก็อาจจะเหนื่อยเอาตัวรอดยาก แล้วตกเป็นเกมตามได้แบบง่ายๆ อันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องที่ เกม Mobile Legends มีให้เห็นนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะที่มีให้เห็นบ่อยมากๆนะครับ สำหรับข้อที่ 8 นะครับ ก็คือไม่ได้ดั่งใจก็จะงอแง AFK ไม่เล่นโยนเกมเดินเข้าไปให้เขา kill ต่างๆ นานาสารพัดคือ roam ไม่ไปช่วย อย่างเช่นนักยิงอย่างนี้ roam ไม่ไปช่วย roam ไม่ไปเลี้ยงก็งอแง พอโดน gank โดนปิดเล่นแหลมแล้วไปโดนปิดก็งอแง เพราะว่าบอกว่าโทษ roam roam ไม่ไปช่วย จริงๆ หน้าที่ roam เกมนี้ไม่ใช่เลี้ยงเลนทองครับ ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่คือไม่ใช่การเลี้ยงเลนทองครับ roam เกมเนี้ย roam เกมนี้มีหน้าที่โซนเลนกลางเล่นคู่กับ mage แล้วก็เล่น object ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องไปเลี้ยงเลนทอง พอไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ roam ไม่ไปเลี้ยงปุ๊บพอตัวเองเล่นแหลมเล่นห้าวโดนเขาปิดโดนเขา gank โดนสัก2 kill 3 kill ขึ้นไปเริ่มออกอาการแล้วบางคนนี่เดินไปให้เขา kill เลยฮะเดินเข้าไปให้เขาฆ่าเลย เดินไปแจกเลย หรือบางคนอาจจะหนักกว่านั้นก็คือยืนบ่อเลยครับไม่เล่น เดินวนไปวนมาในบ่อใช้ skill กด flicker เล่นอยู่ในบ่อ ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่ เกม MLBB จะมอบให้คุณผู้ชมนะครับ ก็ใครที่เคยเจอบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมานะ สำหรับข้อที่ 9 นะครับ ก็คือติดบวกนะครับ ไม่ได้ดูเลยนะว่าเกมตามเงินตามหรือว่าอะไรนะ ก็คือบวกไม่พักแจกไม่เลิกเข้าไปตายก็ไม่ยอม คือไม่แก้เกมครับเข้าไปตายเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งๆที่มันเป็นเกมตาม แต่ก็ยังติด fight ติดบวกมัน fight ไม่ไหวอยู่แล้วนะ เกมตามเงินตามเอาอะไรไปชนะครับ fight ต่อให้ fight 5หรือต่อให้เพิ่มไปอีก 2 คน7-5 ก็ไม่ไหว เพราะว่ามันเป็นเกมตามนั่นเองนะครับ วิธีแก้เกมถ้าเป็นเกมตามเราจะต้องค่อยๆฟาร์มซ่อมหาเงินนะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า เป็นโรคอะไรไม่รู้เหมือนกันก็คือจะบวกอย่างเดียวเงินห่าง 3 4 5 6 7 8 พันก็ไม่สนจะบวกก็คือจะบวกแล้วบวกไม่ไหวหัวร้อน หัวร้อนโยนเกมเลิกเลิกเล่น AFK คือเป็นผลพวงจากสิ่งที่ ควบคุมไม่ได้ <laughs> มันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเนาะก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดบวกไปเพื่ออะไรในเมื่อมันเป็นเกมตามมันต้องซ่อมเกมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วฮีโร่บางตัวมันก็ไม่ได้บวกไม่ใช่ว่าจะไปบวกแล้วจะชนะเขาแพ้ทางแต่ก็ยังติดบวกอยู่ดีนะฮีโร่แพ้ทางก็ยังติดบ้าไฟบ้าบวกทำไปเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะที่คุณผู้ชมจะได้เจอกันนะครับผม สำหรับข้อที่ 10 นะครับก็คือเพื่อนบ้านที่จริงใจนะแต่บางครั้งก็ปวดหัวซะเหลือเกินนะครับก็อย่างที่ผมใส่ธงไว้เลยนะก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ข้อก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของความนานาชาตินะก็เกมนี้มันเป็นเกมนานาชาติเนาะทีเนี้ยเวลาที่เรากดไปเราก็จะเจอต่างชาติเยอะแต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีในแต่ละชาติมันจะมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองเหมือนกันครับไทยเราเองก็จะมีเซิร์ฟไทยเป็นเซิร์ฟไทยของเราเองทีเนี้ย เพื่อนบ้านที่เราเจอในเซิร์ฟไทยที่เรากดกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นเพื่อนบ้านที่มาทำงานอยู่ในไทยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ปวดหัวอยู่พอสมควรใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่าเพื่อนบ้านของเราชาตินี้ครับคือถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ของเขาเองอ่ะปีศาจนะครับ เก่งแบบเก่งเวอร์โหดแบบโหดเวอร์โหดจริงๆแล้วก็เก่งจริงๆนะครับไม่ได้ขี้โม้นะอันนี้ผมพูดจริงๆเพราะว่าผมมีประสบการณ์ที่ได้ไปกดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเขามาแล้วก็รู้นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ของเขานั้นระดับปีศาจจริงๆนะครับ100ดาวของเซิร์ฟเวอร์เขานี่เท่ากับ300ดาวของเซิร์ฟเราได้เลยนะซึ่งที่เราเจอกันอยู่ใน rank ทุกวันนี้มันเป็นคนที่เขามาใช้คนที่เขามาทำงานอยู่ในไทย มันไม่ใช่คนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเขาจริงๆนั่นเองนะครับก็อาจจะปวดหัวนิดหน่อยเนาะกับการที่จะต้องรับมือกับการเล่นของเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะครับก็ครบแล้วนะครับสำหรับทั้งหมด10ข้อนะ10สิ่งมหัศจรรย์ที่คุณจะพบได้ในเกม MLBB หรือ Mobile Legends Bang Bang ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับสิ่ง 10 มหัศจรรย์ที่คุณจะพบได้ในเกม MLBB หรือเกม Mobile Legends ของเรานั่นเองนะครับใครเจอข้อไหนบ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการ คอนเทนต์ดีๆจากช่อง KENSHINX นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะคลิปนี้ก็เพื่อความบันเทิงนะครับเอาเป็นสีสันสีสันนะก็จอยๆกันไปครับแต่ว่าทั้งหมด10ข้อเนี่ยผมอยากจะบอกคนดูว่าผมเจอมาแทบจะทุกข้อแล้วมันยังมีข้ออื่นๆที่ไม่ได้ใส่ไปด้วยนะก็คือมันจะเยอะเกินไปแล้วก็คลิปจะยาวเกินไปนะครับแค่10ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่ เจอบ่อยมากๆแล้วนะครับในการกด rank เนาะแล้วก็ จะบอกแบบนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ข้อ1ถึง10เนี่ยวิธีแก้สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยแก้ได้แบบแก้ได้ขาดเลยนะครับถ้าเรามีเพื่อนกดด้วยถ้าเรากด2เรากด3หรือเรากด5ขึ้นไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราจะพบได้น้อยลงไม่ใช่ว่าไม่พบเลยนะถ้าเรากด2กด3เนี่ยเรายังมีโอกาสเจออยู่แต่ถ้าเรากด5เมื่อไหร่เนี่ยเราจะพบได้น้อยลงเพราะว่าเราจะไปกันเป็นปาร์ตี้เป็นงานเราก็จะเป็นเพื่อนของเราเองที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าเรากดโซโล่เนี่ยมันก็นะมันต้องรับชะตากรรมนิดนึงนะครับส่วนเกมเนี้ยผมกดโซโล่มานะแต่ว่าก็ไม่มี เลือกตำแหน่งทับหรืออะไรแปลกๆให้เห็นสักเท่าไหร่นะซึ่งผมมากับ skin จอย Sigma Boy ด้วยนะครับเกมนี้ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของช่อง KENSHINX ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครเจอข้อไหนก็อย่าลืมนะคอมเมนต์พูดคุยกันด้านใต้ คลิปได้เลยนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ